โอเคนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็ เจอกันจนเบื่อแล้วแน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะโอเค มาลองดูในหัวข้อที่ สองจุดห้า นี้กันนะครับ สองจุดห้า นี้ก็คือ implicit function นะครับ implicit function เนี่ย ถ้าอธิบายเนี่ยยากเนาะ ถ้าอธิบายเนี่ยคือคือหมายถึงว่าถ้าพูดให้แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีกว่า มาลองดูตัวอย่างกันนะครับ จริงๆเนี่ย explicit เนี่ย ก็คือรูปแบบที่เราเจอกันมาโดยตรงนะครับเนี่ยเช่น y เท่ากับ x ยกกำลังสองบวกด้วย sin x ใช่ไหมก็คือถ้าเราบอกว่าเฮ้ย เราจะ diff เนาะ dy by dx เนี่ยง่ายเลยถูกปะนะครับ เพราะว่า x เนี่ยมันคือตัวแปรต้นเนาะซึ่งมันอยู่ทางด้านขวามือของเอ่อของ fx นะครับหรืออยู่ขวามือของ y เรียบร้อยแล้ว แบบนี้เราจะเรียกว่า explicit function นะครับแต่ในบางกรณีนะครับมันดันให้ความสัมพันธ์ที่มันซ้อนกันนะครับยกตัวอย่างเช่น พี่ถามน้องว่า dy by dx ของก้อนนี้เท่ากับเท่าไหร่ นะครับจริงๆจริงจริงๆถ้าแบบนี้เราอาจจะจัดรูปได้เนาะ เออคือคือ คือจริงๆอ่ะหลักการคือถ้าเจอแบบนี้เราสามารถจัดรูปได้เหมือนกันนะครับเนี่ยน้องก็แค่ย้ายไอ้ก้อนนี้ไปถูกไหมแล้วน้องก็ใส่ root นะครับก็จะได้ y เท่ากับ square root ของ ยี่สิบห้าลบ x ยกกำลังสองแล้วน้องก็ค่อยไป diff เอาก็ได้ ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าแบบนี้มันค่อนข้างจัดรูปยากปะ นะครับเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ x กำลังสามบวก y กำลังสามเท่ากับ หก เอ็กซ์ วาย เนี่ยแบบนี้ก็ค่อนข้างจัดรูปยากใช้ได้เลย นะครับมันจัดรูปยากจริงๆเนาะกว่าจะได้ y เพียวๆเท่ากับก้อน x เนี่ยนะครับก็ลองให้เป็นการบ้านดูนะครับไปลองจัดดูเองกันแล้วกันนะครับถ้าแบบนี้ ทั้งสองแบบนี้เนาะ เรียกว่า implicit function นะครับดังนั้นน้องน่าจะเห็นความแตกต่างแล้วนะครับว่า explicit function ก็คือรูปแบบที่เราเจอมาตั้งแต่แรกนะครับที่ y เท่ากับตืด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 นะครับเป็นตัวที่เราต้องการจะ diff อ่ะเป็นเป็นตัวแปรต้น เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าไปเจอแบบนี้นะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับที่ไม่ได้จัดรูปให้ y เท่ากับ ก้อน something ที่แบบอ่าเป็นตัวแปรต้นเนี่ยแบบเนี้ยเราจะเรียกว่า implicit function โอเคไหมครับโอเคนะซึ่ง จริงๆอ่ะเราสามารถหา diff ได้โดยที่เราไม่ต้องจัดรูป นะครับโดยที่เราไม่ต้องจัดรูปให้แบบ y มันอยู่เพียวๆแล้วก็เท่ากับ ก้อนอีกก้อนหนึ่งนะครับไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้แต่ก็มาลองดูกันนะครับ โดยที่เราเนี่ยก็จะมีขั้นตอนนะครับนะเราก็จะมีขั้นตอนนะครับหนึ่งเลยก็คือหา derivative ทั้งสองข้างไปเลย นะครับ หา derivative ทั้งสองข้างไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้มาทำความเข้าใจกัน ลองดูไปก่อนนะครับ อ่านแล้วไม่เข้าใจหรือฟังแล้วไม่เข้าใจนะตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะครับ เชื่อว่าน่าจะเข้าใจเยอะขึ้นนะต่อมาครับก็คือ เมื่อใดนะครับอ่าขออนุญาตพูดตามเลยนะครับ เมื่อใดที่เจอ derivative ของเทอมที่มี y เนี่ย เรามองเป็น y เท่ากับ yx นะครับ แล้วก็เราก็ใช้ chain rule นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเข้าใจกันนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็คือลองดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ คือน้องสามารถไปอ่านไอ้ก้อนนี้เองได้เนาะเออนะครับ ซึ่งอ่านแล้วไม่เข้าใจก็น่าจะปกตินะครับ ก็คือมันค่อนข้างที่จะอ่านแล้วงงเนาะ เราจะมาเรียนรู้ผ่านการ learning by doing กันนะครับ สมมติว่าน้องไปเจอก้อนนี้ถูกไหม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับหนึ่งเลยแน่นอนครับ เราเราต้องการหา dy by dx ใช่ไหมครับ เราต้องการหา dy by dx ดังนั้นสิ่งแรกที่น้องต้องทำก็คือ take dy by เอ่อ diff เนี่ยนะครับ diff d by dx นะ d by dx ทั้งสองข้างนะครับ take d by dx นะครับอ่ะ d by dx ของก้อนนี้ครับ มันก็คือก้อนนี้ถูกไหมอ่า d by dx ของ x กำลังสองบวกด้วย d by dx ของ y กำลังสองทันไหมครับ d by dx ของ x กำลังสองบวกด้วย d by dx ของ y กำลังสองแล้วก็เท่ากับ d by dx ของ ยี่สิบห้า แต่ด้าน d by dx ของ ยี่สิบห้า มันได้ศูนย์ถูกไหมครับ เพราะ ยี่สิบห้า เป็นค่าคงที่ ใช่ไหมยี่สิบห้า เป็นค่าคงที่ ดังนั้น diff แล้วมันได้ศูนย์นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นสมการนี้ก่อนนะครับ d by d d x กำลังสอง by dx บวกด้วย d y กำลังสอง by dx เท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับก้อนนี้เรา diff ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวแปรเดียวกันต่อการ diff เทียบกันนะครับ ดังนั้นค่าที่ได้เนี่ยก็จะได้ สอง เอ็กซ์ นี่เลยนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วยอ่ะก้อนนี้แหละครับ เป็นก้อนที่ทุกๆคนเนี่ยสงสัยมากที่สุดนะครับ มีแนวโน้มจะเกิดปัญหามากที่สุดเนาะ dy กำลังสอง by dx เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ dy กำลังสอง by dx หนึ่งเลยครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าให้เรามองเป็น yx แล้วก็ใช้ chain rule นะครับ หมายความว่าแบบนี้ครับ เราก็มองจริงๆอ่ะ เราก็มองก้อนนี้เป็นเหมือนแบบ diff ได้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ มันก็จะได้ สอง เท่าไหร่ สอง y เนาะ ใช่ไหมครับ เนี่ยเนี่ย diff ทั้งก้อนนี้ แต่เนื่องจาก y เนี่ยเรามองมันเป็นมันเป็นฟังก์ชัน yx อะนะครับ แสดงว่าเราก็ต้องคูณด้วย d อ่ะคือคือเหมือนเราต้อง diff ไส้มันด้วยอ่ะ dy by dx แบบนี้ สอง y คูณ dy by dx ทันไหมครับ ทันไหมนะครับ สอง x บวกด้วย สอง y คูณกับ dy by dx ฝั่งขวาก็ ศูนย์ โอเคไหมครับ อ่าใครที่ฟังไม่ทันเนี่ยอยากให้ย้อนกลอข้ามกลับไปฟังใหม่นะครับเนาะก็อย่างที่เคยเรียนกันมาเมื่อเทปที่แล้วใช่ป่ะ chain rule นะครับดังนั้นถ้าเรามองว่า y เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งเนาะแล้วก็การ diff เนี่ยไม่ได้ diff เทียบ y อันเนี้ยมัน diff เทียบ x นะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้อ่าคุณจะต้องมองมันเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งแล้วก็คุณก็จะต้องใช้ chain rule ในการ diff ไส้ด้วยนะครับซึ่งไส้เนี่ยเราก็มองมันเป็นตัว y นะครับอ่าเนาะ diff y กำลังสองก็ได้ สอง y แต่ว่าก็จะต้อง diff ไส้เนาะ diff ไส้ก็คือเรามองเป็น y ใช่ป่ะนะครับมันก็จะได้เป็น dy by dx จบเรียบร้อยนะครับส่วนต่อมาครับ <coughs> ก็ในเมื่อเราต้องการหาอะไร หา dy by dx น้องครับ แก้สมการป ห้า <laughs> แก้สมการป ห้า แก้เป็นไหมนะครับต้องการหาก้อนสีฟ้าก้อนนี้ น้องก็ย้ายข้างไปเลยครับหนึ่งก็คือย้าย สอง x ไปลบนะครับแล้วก็ย้าย สอง y ไปหารใช่ไหมครับ ก็จะได้ออกมาเป็น dy by dx เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับลบ x ส่วน y จบเรียบร้อย แก้สมการป ห้านะครับใครแก้สมการไม่เป็นนี่อาการหนักแล้วนะครับนะวิศวะจุฬาแก้สมการไม่ไม่เป็นนี่น่าจะอาการหนักอยู่นะครับโอเคไหมเออนะก็ก็ไปไปฝึกแก้สมการนะครับไปฝึกแก้สมการโอเคนะอ่ะหวังว่าน่าจะเข้าใจนะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อต้นแบบเลยเนาะถ้าน้องทำข้อนี้ได้ บอกเลยว่าข้ออื่นๆเนี่ยที่เป็น implicit เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับซึ่งโจทย์ก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปถ้าแบบนี้จะเป็นง่ายอยู่นะครับแต่เดี๋ยวอ่ะมันก็จะมีโจทย์แนวอื่นๆนะที่เป็น implicit ที่แบบยากขึ้นนะครับแต่หลักๆเนี่ยเวลาข้อข้อสอบมันออกเนี่ยดูได้ไม่ยากครับดูได้ไม่ยากถ้าข้อสอบมันมีการจัดรูปมาแล้วเป็น explicit เนี่ยก็มันก็จะไม่ใช่แนวนี้แหละนะครับแต่ถ้าสมมติว่าข้อสอบมันมาเป็นแบบเนี้ย x กำลังสามบวก y ยกกำลังสามเนี่ยแล้วถาม dy by dx โอ้โหอันนี้ชัดเจนเลยครับ implicit ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมนะครับอ่ะมาลองดูข้อนี้กันอีกสักข้อหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้อัดไปแล้วกี่นาทีนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตอัดไปแล้วกี่นาทีเอ่ยแปดนาทีโอ้โหเราก็สอนกันค่อนข้างเร็วอยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับก็จงหา dy by dx ครับลองหยุดเทปลองปิดเฉลยแล้วก็ลองทำเองดูนะครับพี่ว่า notability เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งอยู่นะครับเป็นฟังก์ชันที่แบบเราสามารถที่จะปิดเทปกาวได้อ่าลองทำเองดูครับลองหยุดเทปนะครับอ่าลองหยุดเทปลองลองนั่งเขียนเองทำเองดูก่อนนะครับแล้วค่อยมาเปิดเฉลยพี่ดูนะครับอ่ะลองดูครับ dy by dx ของ x ยกกำลังสามบวก y กำลังสองเท่ากับ หก xy แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะสมมุติว่าเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้ว โอเคหนึ่งเลยแน่นอนครับ อยากจะหา dy by dx take d by dx ทั้งสองข้างของสมการนะครับ take ไปเลยเนาะโอเคนะครับ <coughs> พอเรา take แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ take ฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็แยกก้อนได้ถูกไหมนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น d by dx ของ x กำลังสามบวกด้วย d by dx ของ y กำลังสามแล้วก็ d by dx ของ หก xy แต่งานเริ่มมาละ งานเริ่มมาเพราะอะไร งานเริ่มมาเพราะว่า x กับ y เนี่ยมันดันคูณกัน แย่ละนะครับ x กับ y มันดันคูณกัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราจะ diff เนี่ยใช้กฎการคูณนะครับ diff ผลคูณเนาะหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับโอเคป่ะนะดังนั้นครับหนึ่งง่ายๆก่อนเลยเนาะค่าคงที่ดึงออกมาหน้า diff ได้นะครับจากที่มันเป็น d by dx ของ หก xy ทั้งก้อนนี้เลยอะเราดึง หก ออกมาก่อนนะครับเราดึง หก ออกมานะเราก็จะได้ออกมาเป็น หก คูณด้วย d by dx ของ xy แบบนี้นะครับสองครับใช้ chain rule นะครับใช้ chain rule ไปเลยนะครับแล้วก็ใช้กฎการออกใช้กฎผลคูณเนาะหรือกฎการคูณสำหรับก้อนนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราทราบเนี่ยขออนุญาตลบไปเลยนะครับมันค่อนข้างเกะกะนะก็ diff ของ y เอ้ยไม่ใช่ diff ของ x ยกกำลังสามเนี่ยได้ สาม x ยกกำลังสองเนาะแล้วก็บวกด้วย diff ของก้อน y กำลังสามนะครับ diff y กำลังสามเนี่ยก็จะได้ สาม y กำลังสองแล้วก็ diff ไส้มันนะครับก็คือ diff y by dx เท่ากับ หก ครับ หก ก็คือก้อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็คูณด้วยอ่ะแย่แล้วครับ diff ไส้อ่ะ diff ผลคูณนะครับของ x กับ y เนาะอ่ะเราก็จะได้หน้าครับหน้าก็คือ x diff หลังครับ diff ข้างหลังก็คือ dy by dx เนาะแล้วก็บวกด้วยหลังครับก็คือ y diff หน้าครับก็คือ dx by dx dx by dx มันก็คือหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับอ่ะเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นก้อนนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับน้องจำคำพี่ไว้ดีๆนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือแก้สมการป ห้า <laughs> นะขั้นตอนสุดท้ายเราต้องการหา dy by dx ใช่ไหมแต่ลองดูดีๆครับว่าข้อนี้มันมี dy by dx กี่ตำแหน่งครับก่อนที่เราจะทำการย้ายข้างสมการครับหลายเลยถูกไหมอันนี้ถูกไหมมีก้อนเอ่อมันดูมั่วมากเลยเดี๋ยวนะโอเคก็คือมีสมการนี้คือพี่ไม่ได้ใส่คอมมามาเนาะมันก็เลยดูมั่วใช่ไหมอันเดี๋ยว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 สาม x กำลังสองบวก สาม y dy by dx อ่ะมันคือขั้นตรงนี้ถูกไหมเออเดี๋ยวพี่ต้องไปปรับชีทแล้วอ่ะพี่ว่ามันมั่วไปนิดนึงแต่ว่ามันก็อ่านเข้าใจได้เนาะ นี่นะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยก็จะได้ก้อนสีแดงนี้นะครับ ซึ่งถ้าน้องใช้สายตาอันแหลมคมของน้องเนี่ยมอง ก็คือมันมี dy by dx สองตำแหน่งเนาะ ถ้าเป็นข้อบนเนี่ยมันมีแค่ตำแหน่งเดียวเองนะครับ แต่ไอ้ข้อนี้มันมี สองตำแหน่งใช่ป่ะ ถ้ามี สองตำแหน่งน้องก็แค่แก้สมการปอะไร ปห้านะ แก้สมการปห้าครับ คือง่ายๆเลยเนาะ ถ้าน้องไปเจอแบบนี้แล้วถ้าน้องเห็นแล้วน้องแก้สมการเป็นเนี่ย เราจะต้องดึงตัวร่วมให้มันเหลือเพียงแค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งน้องก็ไปแก้เองนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นก้อนนี้นะครับ dy by dx เท่ากับ สอง วาย ส่วน อ่า สอง วาย ลบ x ยกกำลังสองส่วนด้วย y กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องโน้ตเอาไว้ด้วยนิดนึงนะครับว่าก้อนนี้ไม่เท่ากับศูนย์นะครับนะว่าก้อนนี้ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ อ่ะโอเคเนาะนะก็เดี๋ยวเราน่าจะได้มาลุยโจทย์ในส่วนที่เป็น implicit function กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมทบทวนนะครับ อย่าลืมทบทวนเนาะโอเคป่ะนะครับ จริงๆง่ายมากเนาะเออคือพี่มองว่ามันง่ายนะครับ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถเราเลยนะครับ โอเคป่ะนะครับอ่ะโอเค อันนี้ปาไป สิบสี่ นาทีนะครับนะเราปาอ่าเราปากันไป สิบสี่ นาทีเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่นะขอเบรกคลิปสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุยกันในส่วนของอ่า derivative n order นะครับนะหรือว่าอนุพันธ์อันดับสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็ง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับอ่ะโอเคเนาะโอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาดูกันในเรื่องของ high order derivatives นะครับ หรือว่าเป็นเป็นเป็นอนุพันธ์อันดับสูงนั่นเองนะครับนะ เรื่องนี้ก็จริงๆก็ไม่ยากเลยนะครับ เช่นถ้าสมมติเรา diff เป็นเนี่ยถ้าเราอยากจะหานะครับ ส่วนที่เป็น second derivative เนาะหรืออนุพันธ์อันดับสองเนี่ยหมายความว่าเรา diff สองครั้งนะครับ เรา diff รอบเดียวเป็นแล้วนี่ใช่ไหมครับนะเรา diff รอบเดียวเป็นแล้ว ดังนั้นเราก็แค่ diff มัน สอง ครั้งเองก็จบแล้วนะครับ เดิมทีเนี่ย diff ครั้งเดียวเนี่ยเราอาจจะเขียนเป็น f prime ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเราอาจจะเขียนเป็น f prime x ใช่ไหมครับ ถ้า diff สองครั้งก็เขียน prime ไป สอง ตัวไงเนาะหรือว่าถ้าเราบอกว่า y diff เนาะเขียนแบบนี้นะครับ ถ้า y อ่าถ้า diff สองครั้งก็ y diff diff ไงจบนะครับ หรืออาจจะเขียนเป็น d กำลัง สอง y by dx กำลังสองแบบนี้ก็ได้เช่นกัน โอเคไหมครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องไปเจอเนาะนะครับถ้าสามเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันเนาะนะครับ ก็คืออาจจะมี prime เนี่ยสามตัวนะครับ เนาะมันอาจจะมี prime สามตัว แต่ว่าถ้าน้องไปเจอ อันดับที่ n เนี่ยนะครับอาจจะต้องจำหน่อยนะว่าเขาจะเขียนลักษณะนี้นะครับ นะ f แล้วก็ยกกำลังวงเล็บ n นะครับหรือเขาอาจจะเขียน d กำลัง ny นะครับ by dx กำลัง n แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเพื่อให้เราเนี่ยทราบเนาะว่ามันคือ high order derivative นะครับที่เป็นอันดับที่ n โอเคไหมครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ ถ้ายกตัวอย่างแบบนี้เนี่ยโจเขาถามหา derivative อันดับที่สี่นะครับ หน้าที่ของน้องก็คือ diff ไอ้ก้อนเนี้ย ไปไปสี่ครั้ง นะครับ diff ไปสี่ครั้งคือมันง่ายมากน้อง คือถ้าน้อง diff ไอ้ก้อนนี้ครั้งครั้งเดียวได้เนี่ย diff ไปสี่ครั้งก็คือพอ diff ครั้งที่หนึ่งเสร็จน้องก็แค่เอาผลลัพธ์มา diff ต่อเป็นครั้งที่สองมา diff ต่ออีกเป็นครั้งที่สามแล้วก็ diff ต่ออีกเป็นครั้งที่สี่ที่เราต้องการ หลักการมีแค่นี้เลยจริงๆครับ โอเคไหมครับ หลักการมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับ ซึ่งพอเราไปลอง diff เองเนี่ยเราก็จะพบว่าอะไร นะครับ เราก็จะพบว่า f diff x เนี่ย จะมีค่าเท่ากับก้อนนี้นะครับ ลองไป diff เองนะ นะครับ x ยกกำลังสี่ได้ สี่ x กำลังสามลบยี่ลบสามคูณสามได้เก้าเนาะลบ เก้า x กำลังสองบวกด้วย สิบ x ลบหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นก้อนนี้ นะครับอ่ะแล้วก็ diff ของก้อนนี้ซ้ำอ่ะ นะครับ ถ้าเรา diff ของก้อนที่เรา diff แล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น อนุพันธ์อันดับสองใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถเขียนแทนได้ด้วย f diff diff แบบนี้ โอเคไหมครับนะ แทนได้ด้วย f diff diff นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนาะโอเคนะครับ diff เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ก้อนนี้ แล้วน้องก็จับไอ้ก้อนนี้มา diff อีกนะครับ เป็นอนุพันธ์อันดับที่สาม เนาะแล้วก็จับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมา diff อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นอนุพันธ์อันดับที่สี่เนาะจบเรียบร้อย นะครับ โอเคไหมซึ่งอันดับที่สี่เนี่ยก็จะได้ศูนย์ นะครับคำถามครับถ้าอันดับที่ห้าได้เท่าไหร่ นะครับก็ได้ศูนย์อีกถูกไหม diff ศูนย์ diff ค่าคงที่ก็ได้ศูนย์ตลอดนะครับถ้าสมมุติว่าพี่บอกว่าจงหาอนุพันธ์อันดับที่ สองพันยี่สิบห้า ของก้อนนี้แน่นอนครับศูนย์แน่นอนเนาะนะครับเพราะว่าดีกรีสูงสุดมันเนี่ยมันมีแค่สี่เองนะครับคือ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะครับ diff ครั้งหนึ่งดีกรีสูงสุดจะต้องถูกลดลงมาหนึ่งเสมอ นะครับถ้าเรา diff ครั้งแรกดีกรีสูงสุดจาก x กำลังสี่ก็จะเหลือดีกรีเป็น x กำลังสามแล้ว เห็นไหมนะครับมันก็จะลดลงมาทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งดังนั้นถ้าพี่ถามนะครับอนุพันธ์อันดับที่ สองพันยี่สิบห้า ตอบเท่าไหร่ก็ตอบศูนย์ไงนะครับเพราะดีกรีสูงสุดยังไงมันมีมากสุดแค่สี่ โอเคไหมครับโอเคนะอ่า โอเคนะครับก็ จริงๆก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะความหมายของอนุพันธ์อันดับสูงเนี่ย ถ้าสมมุติเราจะมาเจาะลึกมันจริงๆนะ มันคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งมันคือความชันใช่ไหมนะครับ ซึ่งมันคือความชันเนาะ คือคืออย่างที่เราบอกกันไปแหละนะครับว่าถ้าเราอยากจะรู้ความชันใช่ป่ะ มันก็คือการ diff เนาะนะครับ มันก็คือการ diff แต่ถ้าสมมติว่า f diff diff เนี่ย มันคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความชันอีกอีกทีหนึ่งนะครับนะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของความชันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ มันจะไม่ได้เรียนกันใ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 นแคลหนึ่งมั้ง มันจะเรียนในแคลสองหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าใช่นะครับ หรือเปล่าวะ ใช่แหละ เออ นะครับ ถ้า S อ่ะคือ คือมันยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่น้องน่าจะต้องทราบแล้วน้องก็น่าจะทราบแล้วจากการเรียน Gen Physics นะครับ ที่เปิดมาคาบแรก โอ้โห มี diff มี integrate อะไรไม่รู้นะครับ นะ คือพี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าพูดถึง Gen Phy Gen Phy จุฬานะครับ บอกเลยว่า Cal เนี่ย เราเพิ่งเรียนเรื่องนิยามมาในคาบแรกใช่ไหม แต่ถ้า Gen Phy ไม่ใช่ครับ เปิดมา integrate เลยครับ <laughs> เออ นะครับนะสำหรับน้องๆที่ติดวิศวะภาครวม หรือติดคอม หรือติดภาคใดก็ตามที่ต้องเรียน Cal กับ Gen Phy เนี่ยบอกเลยว่า โปรดเรียน integrate ก่อนเข้าคาบนะครับ เรียนกับพี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวเนี่ยพี่ก็จะอัดเทปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถ้าคุณ integrate ไม่เป็นคุณก็ตายนะครับ คุณก็ตายนะใน Gen Phy นะครับ เรายิ่ง Gen Phy เนี่ยเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรอะพวกหาจุดศูนย์กลางมวลหาโมเมนต์ความเฉื่อยอะเออนั่นแหละนะครับ เราต้อง integrate มันมากนะครับ ก็ฝึก integrate กันก่อนเข้าคาบเรียนสักหน่อยก็ดีครับ พี่จำได้ว่าคาบแรกเนี่ยเป็นเป็นเป็นคาบเดียวเลยเนาะที่นักเรียนเต็มห้อง <laughs> นะครับ คาบแรกเป็นคาบเดียวที่นักเรียนเต็มห้อง คาบอื่นๆนี่โอ้โห เริ่มลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับนะก็เหลือหลักสิบคนนะครับ จากหลักร้อยจากจากแบบหลายร้อยคนนะครับ เหลือหลักสิบเนาะสามสิบกว่าต่อหนึ่งคาบ <laughs> มันยากไงนะครับ พี่ถึงบอกไง มันยากนะครับ ถ้าเรียนไปก่อนได้ก็ดีนะครับ อืมอ่ะ สิ่งสำคัญเลยที่น้องน่าจะต้องรู้นะ จาก Gen Physics นะครับ ก็ ก็คือเรื่องนี้นะครับ diff ระยะทางได้ความเร็วเนาะ diff ความเร็วได้ความเร่ง นะครับ diff ความเร็วได้ความเร่งนะครับ นี่เลย A ก็คือความเร่งใช่ไหมนะครับ ความเร่งก็คือ diff ความเร็วนะครับ ซึ่งไอความเร็วก็คือ diff ของระยะทางอีกต่อหนึ่งนั่นเองนะครับนะ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับถ้าน้องเนี่ยอยากทำโจทย์อย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำโจทย์กันนะครับใน session หลังจากนี้ก็แล้วกันนะครับนะ โอเคไหมครับ โอเคนะ อ่ะ ก็ไว้เจอกันในเทปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ในเรื่องของ diff เนาะเราสอนกันครบแล้ว แต่ว่ายังมีเรื่องที่เราอาจจะตกค้างกันอยู่นะครับ เช่นเรื่องโลปิตาล แล้วก็อาจจะเป็นโจทย์นะครับที่เราอาจจะได้มามามาเรียนรู้กันนะครับ จริงๆ โจทย์ diff เนี่ยก็มีอีกเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะใส่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ไว้เจอกันในเทปต่อๆไปนะครับ เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ Pixelmath ด้วยนะครับ แล้วก็พี่ขอสัญญานะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะจะทำให้เต็ม full series จริง ๆ แล้วนะครับ ใครที่เคยเรียน YouTube กับพี่มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย น่าจะทราบดีว่าจริง ๆ ก็มี playlist เนาะที่สอน Cal หนึ่งวิศวะจุฬาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้ playlist นั้นคือมันกากมากนะครับ เทียบไม่ติดเลยกับ playlist นี้นะครับที่เรากำลังอัดเทปอยู่นั่นเองนะครับนะเพราะว่ามันมีความ professional ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ดังนั้นก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด sub หรือช่วยคอมเมนต์ก็ได้ครับ เวลาที่พี่อ่านคอมเมนต์เนี่ยบอกเลยนะว่าแบบ คืออันเนี้ยมันคือคลิปฟรีใช่ป่ะ เวลาพี่อ่านคอมเมนต์เนี่ยมันจะใจฟูมากนะครับที่พี่เห็นว่าสิ่งที่พี่ตั้งใจทำให้เนี่ยมันดูมีคุณค่ากับน้องๆที่เข้ามาเรียนนะครับ ก็อาจจะช่วยคอมเมนต์ก็ได้นะครับ โอเคไหมเอ้ย ถ้าคอมเมนต์ดีๆ มันเยอะเนี่ยพี่ก็มีแรงทำต่อไงทำฟรีสอนฟรีต่อไง เออนะครับ อ่ะ ไว้เจอกันในเทปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ